Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't.
ครับช่างเหน่ง KST Audio ครับ วันนี้ก็อยู่กับ Porsche Cayenne 958 นะครับผม วันนี้ก็จะมาติดตั้งชุด Wireless CarPlay และ Android Auto โดยใช้จอเดิมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าติดตั้งออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง แล้วใช้งานง่ายขนาดไหนครับ ไปดูกันเลยครับ
I got the horses in the back, horse stock is attached. That is matted black, got the bushes black to match. Riding on a horse, you can whip your Porsche. I been in the valley, you ain't been up off that porch. Now, ain't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. Ain't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing.
โอเคครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่ในรถ Porsche Cayenne 958 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ หลังจากติดตั้งระบบ Wireless CarPlay เข้าไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย มาดูเลยครับวิธีใช้งานเป็นยังไง ผมจะใช้ให้ดูเลยนะ อันนี้เป็นการใช้จอเดิมนะครับผม อ่ะ เดิมเนี่ยไม่มีฟังก์ชันแบบนี้ขึ้นมานะ อันนี้เราเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วเนี่ยถ้าเป็นตัว iPhone เนี่ยก็จะขึ้นเป็นตัว Apple CarPlay นะครับ แต่ถ้าเป็นอย่าง Android แบบนี้เราใช้มือถือ Android เนี่ย ฟังก์ชันก็จะเป็นระบบ Android Auto อ่ะ Spotify ฟังเพลงก่อนเลย นี่ฮะ ก็ฟังเพลงจาก Spotify ได้นะครับผม เปลี่ยนเพลงนะครับผม มัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะครับ สามารถใช้งานได้ตามปกติครับ แบบนี้ นะฮะ สะดวกมากเลย แผนที่นำทางนะครับผมGoogle Map ลองใช้ให้ดู สั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ ค้นหาสถานที่ด้วยเสียงได้ ตอนนี้เราอยู่กันที่สุขุมวิท เดี๋ยวผมจะลองค้นหาดู Central East View นี่ฮะ ผลลัพธ์ของ Central East View ก็จะปรากฏขึ้นมา ก็สามารถกดนำทางเข้าไปได้เลยครับ ฮะ ดูสองหน้าจอได้นะครับ แบบนี้ฝั่งหนึ่งดูเพลงฝั่งหนึ่งก็เป็นแผนที่ได้ หรือจะดูแบบเต็มจอเป็นเพลงอย่างเดียวก็ได้ เวลานำทางเนี่ยแผนที่ก็จะพูดนะครับ ไม่ว่าจะเจอจุดตัดทางแยกต่างๆก็เขาจะบอกทางเรา กล้องถอยนะครับผมแบบนี้ อันนี้เป็นกล้องถอยเดิมจากโรงงานนะครับ สามารถใช้งานควบคู่กับตัวระบบนี้ได้ หรือคันไหนเนี่ยรุ่นไหนถ้าไม่มีกล้องถอยเนี่ยก็สามารถติดตั้งกล้องถอยเพิ่มได้นะครับผม โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับผมสำหรับระบบ Wireless CarPlay และ Android Auto นะครับที่ได้ทำการติดตั้งในรถ Porsche Cayenne 958 คันนี้นะครับผมสำหรับท่านใดเนี่ยที่สนใจงานติดตั้งแบบนี้อุปกรณ์แบบนี้คุณภาพแบบนี้เนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ทางเพจของเรานะครับหรือจะติดต่อสอบถามข้อมูลโดยตรงได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 085-259-6887 ครับผม
I got the horses in the back, horse stock is attached. That is matted black, got the bushes black to match. Riding on a horse, you can whip your Porsche. I been in the valley, you ain't been up off that porch. Now, ain't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. Ain't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing.